อาจจะมีกระตุกนิดหน่อยเนาะผมเปิดอะไรเยอะแยะ ผมมาเล่นฉากนะครับวันนี้เล่นบอทนะครับผมมาทำภารกิจกับคุณตีนะครับคุณตีเล่นเป็นคีโมเลนกลางนะครับเล่นว่าจะมีคนหนึ่งในทีมครับโดนผมสองคนลาดเยอะที่สุดครับ ภารกิจง่ายๆครับลาดมันให้ได้เยอะที่สุด เราต้องการจะเพิ่มสกอร์ assist ให้เขาใช่ไหมครับคุณตี ตีเอ้ยไม่ไม่ได้ยิน นะการเล่นฝั่งกูไปไหนวะเนี่ยตี ไปไปปลุกมันดิ นาซัดร่างนี้สวยว่ะตี
ฮะทำไม
ร่างแดงอ่ะสวยว่ะ
ตายเลย
เวลา skill ก็สวยสวย
นาสัตว์ร่างแดงเหรอ
เออ
ร่างหัว
ไปแตกแล้ว
สามหัวที่คนหัวเดียว
ไอ้เหี้ยโดนกันเองเป็นสิบรอบแล้ว
แต่ว่าภารกิจนี้ผมคงทำไม่ได้แล้วครับเนื่องจากการเล่นไม่อยู่
การเล่นไม่อยู่
หมอครับอย่าเสือกครับ
เฮ้ยไอโซงูมัน rework skill ใหม่แล้วนะ
ฮะ
skill ที่มันเป็นสายยาวๆอ่ะ
skill เหรอ
skill ให้มันเป็นพิษอ่ะมันจะเป็นสายมายาวๆอย่างนี้แหละ
อืม ไม่รู้เล่นทีโมไม่เป็น
ตี้นี้
ก็บอกอยู่ว่าเล่น เอ ดี ซี ไม่เป็น
อุ้ยยังไม่
เล่นเป็นอ่ะเล่นโอ้ยค้าง
เฮ้ยเดี๋ยวตี้ลงลงลงนี่ก็ได้แบบ
สงสัยกูจะตายไม่ตายวะ มันเปิดนู่นเปิดนี่แย่ไปหมดเลยต้องเปิดทิ้งเอาไว้ ผมเปิด stream เลยนะทิ้งเอาไว้นะครับอยากเล่น Dota แต่วันนี้คงไม่ได้เล่นผมจะว่าจะถ่าย Dota คงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วล่ะครับ ถ้าพรุ่งนี้ผมได้เล่นผมก็จะถ่ายบอทถ่ายโดตาให้ดู ขยันจะโลจริงๆเลยนะครับ โอ้ค้างกระตุกมากเลย ผมเปิดโหลดโดตาทิ้งเอาไว้
จีเนียห้าลัตตี้
แหมแหย่มนิดนึงแหย่มนิดนึง
เราว่าใช้ลัตตี้ดี รับตี้รับตี้ไอพี่บอลกูมายังวะ มาแล้วไปไอคนนึงอ่ะ
ผมไม่น่ารีบกดฮิว
ไม่บอกพี่วะ
น่าน่ามากดทีหลังจะได้ไปเอาไอ้จาวานได้
ฮะ อะไรวะไหนวะ
น่าเลยผมมีตีดูดเลือดอยู่
เฮ้ยเข้าโรงพยาบาลมาให้หมดดิ
ผมไปแล้ว
การเล่นออกเล่นยาก
เรียบร้อยครับสู้กับบอท ง่ายง่าย ไม่เหมือนเล่นกับคน
เล่นตัวที่เล่นไม่เป็นอะยาก
มาแล้วพี่บอลหลังจากเสียของกันมานานหลายรอบ
การเลนไม่อยู่ครับผมก็เลยไม่ได้เป็นไล่คิวไล่แย่งคิวคนอื่นนะ ไล่คิวแย่งเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ไอ้แก๊งข้างล่างก็ไม่ได้มี warp ไม่ได้พก
เฮ้ยบอกให้เข้ามาบอกให้เข้าโรงพยาบาลมา
warp มา
ใครไม่เข้า
โอ้โหฟาดไม่ฟาดโดนแต่ไม่เก็บ
แล้วตัวพี่อยู่ไหนวะ หาแปดคิงไม่เจอ เฮ้ยจะยิงกูทำไม
อ๋อเล่นผิดใจจริงๆยิงจริงมาเข้าไปแทงแทงแล้วกดอันตีเลย
ไอ้พี่บอลมาเลยพี่เอาไม่ใช่ เฮ้ยเข้าโรงพยาบาลมา
นี่หายไปไหน
ไอ้กูนี่
ฮะ
อ๋ออยู่นี่เอง
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะมาดิ
อะไรตี
ชีวิตต่อยกัน
เราเริ่มหาบูไม่เจอ
ไม่มึงเบาอ่ะตี ปรับหน่อยดิ อ๋อ
เพิ่งได้คิวแรก
skill มึงยังเต็มที่ตีเด้งตบเอาก็ได้
รับตี้รับตี้รับตี้ เฮ้ยบอกให้เพื่อนเข้ามาในโรงพยาบาลให้หมดเลย รับตี้ดิใครที่ตัวรับตี้รับตี้สัตว์ เฮ้ยไอ้ใครใครที่มันไปอยู่กับมันวะ
โอ้โดนตะโลตาย
เฮ้ยไอ้ทีเอสที่แปดลงมาได้ไหม
หิวเองตายเองเลย
อา ทีเอสที่แปดกูเป็นลมแดด เอายิงกันไปเลยเฮีย เอาไอ้สัตว์ กูขออยู่ห้องนี้ได้
กลางเขาก็แหลมนิดนึงแล้วหิว
ตามสบายเลย
ลงลงแบบทีโม่อะเสียงเสียงตอนพ่นแม่งไม่มี
เล่นแอดได้ไว้มาก โอเคผมลืมไปทีมผมนะครับมี ใครไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้ครับไม่ได้ทีมผมไม่ได้แคนผม
บอกให้เข้ามาอยู่โรงพยาบาลก็ไม่เข้ามา
ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะแอดหน้าแอดลีวะ ลืมวะ
แอนนี่
แอนนี่เออเราหมอไม่ค่อยดีผม เลยช่วยไอ้ตีซ่อมงานมา
เปล่า
เหนื่อย แล้วก็มีผมเล่นเจ้านะครับแล้วก็มีตีเล่นเป็นพีโมการเล่นออกไปแล้วนะครับ
การเล่นยาวๆเลยเอ็ก
พี่พี่บอลบอกบอกบอกจะไม่แคร์เราเยอะแยะทำไมมาแคร์แคร์อยู่โรงพยาบาลก็ไม่ใช่
อะไร
อืม เดี๋ยวตีมัน ดึงมันออกมา เอาพุ่มเรียบร้อยสวนหลัง โคตรอันตีผมเลยวะ ฟาด
ของมาปัญญาเกิด
ไม่ยิงกันแบบ เฮ้ยหนังมาเว้ยหนัง
โอเคครับผมไม่ได้เริ่ม ภารกิจของผมแล้วพี่นะครับหลังจาก ไอ้มันชื่ออะไรวะโอ้การเล่นกลับมานะครับผมว่าจะทำหน้าที่ในการลาดที่ดีนะครับ
เพิ่ม assist เพิ่ม
entertain นะครับ
assist
เขาเรียก
ไม่ใช่การเพิ่ม assist
เขาเรียกว่าภารกิจเพิ่ม assist นะครับผมเห็นคิวแบบเบสเขาเยอะไปหน่อย assist น้อยเลยจะมาเพิ่มให้เขากัน
ไอ้แป๊บมันยังยังยังอยู่ระวังระวังระวัง ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หลบหลบหลบ
ถ้าพวกคุณเจอ clan นี่ครับ เอส ดี เค ในบอทนะครับแล้วมีสองสามคนนะครับ
กากกาก กากนะครับแทนแทนนี้
คุณ คิดไว้เลยนะครับว่าคุณ โดนลัดแน่ๆครับต้องมีโดนบ้างนะครับ ทำเป็นเข้ม
เวทแวมไพร์
หืม
เวทแวมไพร์
อะไรนะ
เวทแวมไพร์
พูดในทอล์กสิจ๊ะ
เวทแวมไพร์
เวทแวมไพร์ออกอันไหนอะครับ
จะเล่นเวทเหรอ
จะเล่นเวทจะเล่นโม่
จะเล่นเวทจะเล่นโม่เวทครับไม่เน้นไม่แครี่
ไป
ออฟออฟออฟ
โอเคครับเริ่มภารกิจเราได้ครับ โอ้โหเขาเรียกไม่ปักอันตีครับถ้าปักอันตีผมจะยอมเสียฮิวนะครับชิมเข้าไปลาด
ปาระเบิดออกไป เดี๋ยวปาระเบิดเองเดี๋ยวปาระเบิดเอง
เลือกตีป้อมก่อนนะครับแทนที่จะได้ดันเลนเยอะกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ด้วย
เริ่มต้นภารกิจเราได้ครับ
เอามีทิฟฟานี่เหรอ
นี่ครับแล้วเขาก็จะได้ assist ไปนะครับผมเลยเรียกกันว่าภารกิจเพิ่ม assist กันนะครับ
ไม่ได้จะลาดเขาจะเพิ่ม assist ให้เขาเฉย
อืมใช่ครับเพราะผมไม่ได้ล้านนะครับผมแค่มาเพิ่ม assist เฉยๆครับ
เก็บเก็บเอเพื่อนมาดิ
อยากให้สกอร์เขาดูดีเพิ่มนะครับ
เก็บเอเอเพื่อนมาด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมเห็นคิวเยอะไปอะไรเยอะไปน้อยไป เยอะไปผมก็เลยเพิ่มให้ครับ เพิ่มไม่เยอะเลยครับผมก็ตีสองคนก็ล้านเรื่อยๆครับ <laughs> ไม่พอจะกดจบเกมครับ อ๋อ unstoppable
หยุดไม่ได้แล้วเบรกเบรกแตก
เบต้า
เบรกแตกหยุดไม่ได้
อ๋อไม่ครับไม่ครับยกเลิกสิ่งที่จะทำไปผมจะออกเป็น
เบรกแตกตามไปคน
เฮ้ย
อ๋อ อืม
ไม่ต้องตีแล้วไอ้เหี้ยตายเรียบอย่างเงี้ยไอ้สัตว์
รองเท้าตีเร็วครับเอ้ยรองเท้าวิ่งเร็วนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งเข้าไปลาดนะครับ
จริงๆ ไม่ต้องตีแล้วไอ้ห่า เล่นเป็นซะอย่างงี้
แล้วออกเป็นของ
วิ่งไวแล้วแน่นอน
ลดคูลดาวน์นิดนึง เพิ่มมานานนิดหน่อยอ่ะก็จะออกเป็นอันนี้ครับ
โอ้ยี่สิบเอ็ดคนพี่ เอาแล้วกูปวดขี้
<coughs> ไอ้ก็ต้องขออภัยนะครับเจ็บคอบ่อยช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย <coughs> มีปัญหากับสุขภาพฟันนิดหน่อย
ไม่ต้องตีหรอกช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ยกูขี้เกียจตีแล้วไอ้สัตว์ตายกันยังเบื่อ
ช่างแม่ง
อยู่เฉยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ตีตีตี อย่าออกอันนั้นดีกว่าไหม เพราะมึงไม่ใช่ตัวที่ว่าใช้ skill รัวๆเหมือนกับตัวอื่น ไออันนั้นที่มึงจะออกอะมันไว้ใช้กับพวกว่าแบบอะไรอะแบบพวก
รับตีดิไอ้ตวาด
เออพวกไอเนี่ยไอคาริต้า
โอ้ย
เรื่องรองเท้าจะออกอันไหนอ่ะอยากออกไปทำได้
ไม่รู้อ่ะไม่ก็บอกอยู่ไม่เคยเล่นเวทเล่นเวทไม่เล่นเวทไม่เป็น
ตีหมดแล้วแต่กูกะรัวไอ้เหี้ย
รอดตัวไปครับไม่ว่าจะตาย
โอ้ยแม่มาเป็นแถวเลย
อ่ามีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ใครบอก
ตี
เอ้ากูไม่ชวนเพื่อนเหรอไม่ใช่
ตีครับ
ครับผม
คลิปนี้ยังไม่ได้ทำภารกิจเลยนะครับไปทำบ้างก็ดีนะครับ
นิ่ง
นิ่ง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  เอาไปเลยไลฟ์ไปเลยไลฟ์
อืมจะโลไลฟ์
บอสมีพี่
นี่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 
ไอ้มีคิวตีพูดผิดคิวพีเป็นหนึ่ง
อย่าอย่าอย่าเข้าเยอะ
จะใช้
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดใส่กู
จะใช้เอาเอสใช่ไหม ตีแล้วพี่ไม่รับอ่ะ
โอ้โอ้กระตุก จะทำการล่อซื้อนะครับล่อซื้อแถวบ้านเรียกล่อซื้อเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ออกมาแดกไม่ได้นะ
โอ้โหไม่ได้แดกกูหรอกครับผมวาร์ปกันแฟดไม่ได้
เดี๋ยวไฟซัดเดี๋ยวไฟซัด
ลาสิครับตีครับให้มันเป็นภารกิจของเราหน่อย ปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
มองออก
พวกผมไม่ได้ชั่วร้ายแต่เหตุใดนะครับเป็นคนดีครับนี่ตีล้านไป
แบบนี้ใช่ไหม
เนอภารกิจของเราเนี่ย
หน้าตายแล้วพี่
อย่างรักอย่างรักอย่างตายไปครับ เอาไม่ต้องงงครับ เล่นมาเล่นตลกตลกครับคือมาละไอ้ลาดคนอื่นแล้ว
แต่แล้วไอ้นี่ได้หรือเปล่านี่
ไอ้เหี้ยมึงก็
ไม่รู้เหมือนกัน นอได้แล้วครับนี่ครับภารกิจเรา
เย้ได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 ้
ไก่
ไม่ได้ไอ้ยังไม่ไปเลยดี
ไอ้สัสตายเรียบเลยไอ้เหี้ย
คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงครับไม่เหมือนคลิปอื่น
มีอยู่สองแสนมั้งไอ้เหี้ยนี่ไงแสนไอ้เหี้ยสองแสนนั่นแหละ
ก็พรุ่งนี้ถ้าผมว่างผมก็จะถ่าย Dota ทูนะครับ อยากให้ผมเล่นตัวไหนก็บอกได้นะครับผมเล่นเกมหลายเกมครับมาแนะนำกันได้ว่าเกมใน Steam ผมไม่ค่อยมีหรอกครับ เล่นบ่อยๆก็ Dota ครับ
เออ
แต่ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะครับ ก็คือเล่นเป็นอยู่ครับอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็บอกมาได้เกมแนว MOBA ผมเล่นหลายเกม ออนผมก็เล่น แอล ผมก็เล่นบอทผมก็เล่น
เออตายเลยแต่ พี่หลังมาพี่บอสหลังหลัง หลัง
ผมเป็นคนชอบเล่นเกมแนวนี้มาก Infestation Thailand ผมก็เล่นนะครับเซิร์ฟแท้ครับ
อย่าอย่าอันนี้กำลังมัน
วอ ซี เซิร์ฟแท้ครับ
อันนี้ก็
แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะฟาร์มแหละผมไม่ค่อยได้ว่างยิงคนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ยิงบ่อยเหมือนกันครับยิงเหนือแคน เดี๋ยวว่างๆผมทำคลิปแกล้งคนมาให้ดู
เหี้ยอย่างมันอ่ะ
ไม่แกล้งคนก็เดินฟาร์มอะไรพวกเนี้ยครับ
ยิ่งกว่าหนังไซไฟ
นาตีทำไมเป็นคนเดินคอลาดนะครับ
นี้
เปล่าขี้เกียจเดินตาม
อยากได้รักเลนกลาง
มองทั้งปากจัดเลยพี่
ทำไมแอดนี่ออกตีเร็วอ่ะ
นินจาพี่
อ่ะใครออกไปเร็ว
แอดนี่แอดนี่ออกตีเร็ว
โอ้โหอันนี้ carry ไม่รู้จักเหรอ
แอดนี่แครี่
เฮ้ยแอดนี่ออกสายฟ้าแล้วหมียืนแข็งนี่นะมึงบ้าเปล่าไม่เอาหมีตีป้อมมา
ยิงแล้วมาเลย
แอดนี่แอดนี่แครี่
นี่แอดนี่ carry ไม่รู้จัก
เปิดสงคราม
แอดนี่หนีตีหน้าสะบัด
แอดนี่หมีตีทีหน้าสะบัดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือไม่เข้าใจว่าทำไมมันออกของเนี่ย มันออกอีธนูแดง
นิวจะรับอยู่แล้ว
แล้วมันก็ออกสายฟ้ามา
สายบันเทิงสายบันเทิง
นิวจะรับ
งงมาก อุ้ยมีล็อกอันตีอัดหน้า ตายโดนต้นตีตายเอีย หิวให้หน่อยครับ
ไปเออ
อืม ผมไม่รู้ว่าผมจะออกอะไร
โอ้ยสัตว์
อืม ออกเป็นคิติข้อดีกว่าคุณผู้ชม ตีครับเราไม่ได้เอามังกรกันเลยนะครับ
ลืมลืมลืม
<coughs>
ลืมไม่ไม่อยาก
เอ้ยไม่อยากเอาอ่ะไม่อยากเอามังกร
เอาเฮ้ย
มังกรน่าสงสาร
โอ้ยเอาเฮ้ย เอามันหน่อย
มังกรน่าสงสาร
เอามันหน่อยเฮ้ย
เอาแค่ไหนพี่กำลังมา
น่าสงสารเว้ยมึงเอามันเกือบทุกตา
สัตว์กูสู้ได้
เอาจนบานแล้วนะ
อย่าอย่ากดไมค์ค้างสิ
ขอเลือดหน่อย
พลาดไปครับ
หายไปเลย
อืม
ปั๊มยาวอ่ะ
ทำไมเดินมันเดินไม่เหยียบเห็ดคุณตีครับ เพราะเห็ดคุณตีไม่ได้ คุณภาพนะเนี่ย เห็ดคุณตีนี่ต้องเห็ดอเลสบีแน่เลย
ใคร
ใครคิวเยอะสุดวะ
ผมมั้ง
ตาเราใครคิวเยอะสุดวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โมโม
ใครโง่ใครเล่น
ใคร
ใครเล่นโง่นะมึงโง่โหดเลย โหดโหดบ้าเล่นแบบ
โห
เล่นโง่แบบเมา
ไอ้ใครกินกินเลยกินเลยอย่าเถอะ ไปฆ่าเขา
โง่ นี่ครับภารกิจผมครับ
โม่ก่อนตัวหนึ่งเริ่มจะรักกันเองแล้วเนี่ย
โอ้โหมันมีครับลาคนอื่นพอละพักแม่งก็จะลากันเองตีนี้
แล้ว
แอดแอด
แต่ที่รู้เขาเพิ่ง
เดินไปเดินไปเดินไป อุ้ยไม่ทัน เจอแขนของผมก็ไม่ต้องตกใจครับในบอทโดนแน่ๆ
เล่นเล่นบอทบ่อยเล่นบอท
นอกจากว่าผมยังไม่เลือกคุณนะครับพวกผมยังมี สติว่าผมจะเลือกคนหนึ่งนะครับ และคนในแคนนะครับก็จะลุมล้าคนนั้นคนเดียวนะครับ แต่นี่มาแค่สองคนนะผมไม่ได้เลือกใครด้วย
ถึงผมจะรักคนอื่นแต่ผมก็เลือกคนอื่นนะผมใจดีเชื่อผมดิ
ผมว่าคนใจดี เรียบร้อยไปครับจังหวะนี้สิงเฉา ขนมหน้ามน หอบกันเข้าบ้าน
ใจ
นี่ โอ้โห โม่เอ้ย โม่ผมไม่หมดเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหโม่ triple แล้ว
เอาเลยเอาเลยดอต้าไหมดอต้าไหม
อย่าอย่า เอาจบ
ยิงหนึ่งเมื่อกี้
โอเคครับก็วันนี้ผมมาเล่นขำๆนะก็ขอบคุณผู้ชมคนทุกท่านนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ
สมัยก่อนปืนนี้
ระดับหนึ่งแล้วไหนเหี้ย
สมัยก่อนปืนนี้หก
ตายเลยสัตว์
อะไรวะ
ยิงแม่งเลย